เมื่อวัดไร้กิจกรรมการปาฐกถาหรือสนทนาธรรม สมัยก่อนพระภิกษุของเราเรียนรู้ผ่านการศึกษามาแล้ว จะพากันออกมาทำหน้าที่เป็นผู้รู้ธรรม จะพากันออกมาทำกิจกรรมปาฐกถาธรรม ตามวัดหรือตามหน่วยงานราชการ หรือมีกิจกรรมในการสนทนาธรรมระหว่างผู้รู้ทางสงฆ์และทางฆราวาส เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนที่ยังไม่มีความรู้ทางธรรมะได้มีโอกาสเรียนรู้ธรรมะนอกห้องเรียน ซึ่งก็ถือว่านี่เป็นบทบาทของพระนักศึกษาและครูอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านธรรมะ เขาได้ทำกันมาในอดีต ลองเปิดภาพในอดีตจะเห็นภาพที่ปรากฏอยู่มากมายตามมหาวิทยาลัยตามโรงเรียนหรือวัดวาอารามแต่ปัจจุบันนี้ แทบจะไม่มีกิจกรรมดังที่กล่าวมาเลย จะเห็นพระออกมาเทศมาปาฐกถาธรรมนั้นก็ยากมาก แม้แต่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยของเขา ปรากฏปัจจุบันนี้ก็ไม่มีประเภทเวทีให้ผู้คนได้มาปาฐกถาธรรม
จะมีก็เป็นแบบที่ถูกปรับเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างมากเลยทีเดียว เพราะยุคเปลี่ยนโลกก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัย
ในวัดหรือพุทธสถานต่างๆ ตอนนี้ยิ่งยากที่จะมีกิจกรรมปาฐกถาธรรมเพื่อกระตุ้นให้ผู้คนได้ออกมาเรียนรู้ธรรมะกัน ปัจจุบันนี้มีน้อยมาก นี่ละมั้งที่จะเป็นเหตุผลว่าให้ผู้วิเศษได้ออกมาอาละวาดในท่ามกลางสื่อโซเชียลกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน เหตุเพราะกิจกรรมเหล่านี้พระไม่ออกมาทำหน้าที่ ไม่มามีบทบาทในการตักเตือนชี้แจงความจริงให้กับสังคมได้ทราบ เมื่อเป็นเช่นนั้น พวกผู้วิเศษจึงได้ออกมาอาละวาดได้อย่างสบายใจ มีมหาวิทยาลัยของสงฆ์ เมื่อราวๆ 10-20 ปีก่อนที่ผ่านมาก็จะมีศูนย์หรือสำนักธรรมวิจัย ที่มีการจัดกิจกรรมปาฐกถาพิเศษหรือการสนทนาธรรมทุกเดือน และก็มีประชาชนเข้ามาฟังธรรมจำนวนมาก ในฐานะพระนิสิตก็จะเข้าไปร่วมรับฟังธรรมอยู่ตลอดเวลา เป็นกิจกรรมที่ทำให้มีความรู้มาก แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วครับ เพราะอาคารธรรมวิจัยก็ถูกรื้อไป กิจกรรมดังกล่าวก็ถูกยกเลิกไปโดยปริยาย และเขาก็บอกอีกว่า กิจกรรมด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแบบนี้ถูกลบออกไปจากสายระบบได้อย่างไร พอกิจกรรมแบบนี้ถูกยกเลิกไปสังคมยุคใหม่ก็เข้ามาแทนที่ มันเป็นผลทำให้บทบาทด้านการเผยแผ่ธรรมของชาวพุทธและคณะสงฆ์ก็ได้ถูกยุติบทบาทลงไปด้วย พร้อมกับการเกิดใหม่ของพระอรหันต์ผู้วิเศษต่างๆ ก็เกิดขึ้นมาแทนที่บวกเพิ่มมาด้วยไสยเวทพุทธาคมและพิธีมหาพุทธาภิเษกที่ผุดกันขึ้นมาแบบดอกเห็ดที่หนักที่สุดนั่นก็คือยุคจตุคามรามเทพยุคไอไข่เป็นต้น จนมาถึงล่าสุดนั่นก็คือยุคของหลวงปู่มหาศิลา กลายมาเป็นว่ายุคนี้เป็นยุคที่วัดคือแหล่งทำมาหากินของ 1 พระเกจิ 2 นักสร้างพระ และ 3 วัดคือพื้นที่โฆษณา พื้นที่ท่องเที่ยว พื้นที่เช็คอินอย่างนี้เป็นต้น และก็บอกว่าบทบาทของวัดตอนนี้ไม่มีเนื้อหาสาระของตัวธรรมะเลย คือตอนที่ 1 วัดไม่มีกิจกรรมเชิงการปาฐกถาหรือจัดกิจกรรมการเทศนาเพื่อเผยแผ่ธรรมะเลย 2 วัดได้ถูกการปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่สักการะบูชาบวงสรวงไหว้วิงวอนบัตรพลีไปเกือบทุกที่ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา บนบานศาลกล่าวต่างๆ 3ผู้บริหารมสก็ดูเหมือนว่าจะสนับสนุนกิจกรรมดังกล่าวที่ว่ามานี้แบบขึ้นหน้าขึ้นตาทำให้กิจกรรมด้านการเผยแผ่ธรรม drop ลงไปมากกว่าที่เป็นอยู่
ชาวพุทธเราเดิมจะพูดกันว่าวันพระเดือนนี้จะเข้าไปฟังธรรมที่วัดไหนกันดี ก็เปลี่ยนคำพูดใหม่ทันทีว่าวันหยุดเดือนนี้เราจะไปไหว้พระขอพรที่วัดไหน เราจะไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ขอพระให้ร่ำรวยได้ที่วัดไหน ที่พญานาคองค์ไหน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดดีเป็นต้นคำพูดที่จะเป็นไปฟังธรรมที่วัดไหนเนี่ยมีการจางหายไปหมดสิ้นเลย ที่พูดมาเนี้ยชัดเจนที่สุดนั่นก็คือกิจกรรมในการเผยแผ่ในเชิงสาธารณะของพระและวัด ตอนนี้ก็ไม่มีเอาเสียเลย แม้แต่มหาวิทยาลัยที่พระสงฆ์เรียนทั้งสองสถาบัน ตอนนี้กิจกรรมของการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนก็หายไป พระนิสิตนักศึกษาลงพื้นที่เชิงสังคมสงเคราะห์ก็หายไป ตอนนี้ก็ถูกปรับให้เข้ามาสู่ความเป็นมหาวิทยาลัยในระบบราชการอย่างเต็มตัว หมดภาระรับผิดชอบสังคมไปโดยอัตโนมัติ นี่เขาก็ฝากว่าให้ทุกส่วนงานที่เขาได้พูดถึง เอาไปคิดกันนะฮะว่า ไม่งั้นจะเร่งความเสื่อมของพระศาสนาให้เร็วขึ้นได้ ไม่เชื่อก็ลองดู
นี่เป็นทัศนมุมมองของท่านดร.อดิเทพ พาธา รองหัวหน้าภาควิชาพระพุทธศาสนาอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวังน้อยแต่ถ้าว่าใครสนใจในความลึกตื้นหนาบางในแวดวงการของพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นเบื้องลึกหรือเบื้องหลังต้องท่านดร.ดลสวัสดิ์ชาติเมธีก็ถือว่าเป็นอาจารย์ของท่านดร.อดิเทพเช่นเดียวกัน เพราะท่านเป็นผู้ที่คร่ำเคร่งในแวดวงนี้ มาชั่วอายุของท่านและก็เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาและอีกทั้งยังเป็นต้นตำรับในการเริ่มต้นในการชำระพระไตรปิฎกฉบับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยถ้าใครคิดว่าตนเองแน่แล้วก็เจ๋งในเรื่องตำรับตำราหรือข้อมูลในทางพระพุทธศาสนาดีเบตและดวลกับท่านตรงได้เลยเดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรติดต่อและพูดคุยกับท่านดร.ไว้โดยตรง ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม